สองแล้วเพิ่นก็หาว่าน้องแต้วนี่ไปให้ตัวเลข รัฐอิหยังก็เขาเอิ้นหวยลาวบ่
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เบาๆเด้อค่ะ อัน บ่มันบ่แม่นเนาะค่ะอย่าไปหลงเชื่อ
อืม
โอ้ข้างหลัง เบาๆเด้อค่ะ อันอย่าไปหลงเชื่อเนาะค่ะเพราะว่า FC เนาะค่ะที่จะเข้ามาเป็นหมู่แต้วทางไลน์เนาะค่ะอันนี้แต้วขอย้ำอีกเที่ยนึงเนาะค่ะ แต้วบ่มีการว่าให้เสียเงินใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะบ่มีการว่าได้เสียเงินจังที่ว่าแต้วเห็นเพจเนาะค่ะ หรือว่าเขาเอาของแต้วไปแอบอ้างที่ว่าน้องแต้วเรือโบราณที่แต้วใส่เสื้อสีฟ้าเนาะค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
คือบ่แม่นของจริงเด้อค่ะอย่าหลงเข้าไปเชื่อเพิ่นแล้วก็เมื่อวานนี่แต้วเห็น
อืม
FC โทรมาหาน้องแต้วเบิดมื้อเลยว่าน้องแต้วพี่เสียเงินไปแล้ว199บาทว่าซั่น คือบ่เห็นน้องแต้วปล่อยตัวเลขว่าซั่นมันบ่แม่นเด้อค่ะแต้วบ่ได้ว่าแต้วไปสร้างกลุ่มแล้วแต้วก็บ่ได้ไปสร้างเพจอยู่หั่นเนาะค่ะก็คือแต้วมีอย่างเดียวก็คือ1ก็คือทาง LINE 2ก็คือทางพี่ๆช่อง YouTube ค่ะมีแค่ส่ำนั้นค่ะ บ่มีเพจค่ะบ่มีกลุ่มค่ะ ของแต้วก็คันสิติดตามแต้วอีหลีก็คือทางช่อง YouTube เลยค่ะแล้วก็ add LINE มาค่ะ เดี๋ยวแต้วสิขึ้นเบอร์โทรให้ใหม่เนาะค่ะ
น้องแต้วบอกเบอร์โทรเลย
เบอร์โทร063 746 2840ค่ะย้ำอีกเทื่อนึง063 746 2840นี่แหละค่ะโทรมาได้ค่ะ มีซ้ำนี่ล่ะ
โอเคขอบคุณน้องแต้วหลาย
ค่ะเจอกันวันที่ 30ค่ะ
เจอกันวันที่30นะคร
จ้า
30 ตั้งแต่
ับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เวลา
ะ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ากดรอนะคะกดรอไว้เด้อค่ะกดรอไว้
กดรอไว้กดรอไว้
เอาบอกเพิ่นเขาว่า คือที่เป็นผู้เขาล่าง
แล้วก็เดินไป
ว่าเป็นบอกยังงงเลย
เห็นน้องแต้วตบแบบนี้นะ
เดี๋ยวให้น้องแต้วไป
เอาให้ตาม
ชี้นะครับเนาะ
ลุกจากนี้มันบอก
ชี้ตามพี่ๆ YouTube นะครับที่ว่าตอนที่ปู่เข้าร่างแล้วก็น้องแต้วเดินไปตบเนี่ยคือน้องแต้วจำไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนแต่ว่าพวกเราถ่ายกันไม่ทันเนาะเราก็เลย มา บอกนะครับบอกให้น้องแต้วไป ชี้จุดอีกทีหนึ่ง แต่ว่า อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าตอนที่ปู่เข้าร่างคือน้องแต้วจะจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
เอาให้ตาม ที่เพิ่นเขาเนาะเอาสอนให้เพิ่นฟัง สอนให้เพิ่นฟัง
ก็เมื่อกี้พี่ๆก็เล่าให้น้องแต้วฟังเนาะ ว่า
ลูกนี้ก็เลยว่า
ตอนแรกน้องแต้วอยู่ๆก็ลุกขึ้นแล้วก็ไปตบตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ภาพไงเราก็เลยอยากจะได้ภาพตรงนั้นเนาะ
นี่ละให้เพิ่นนี่ละ
แมน
แม่นครับมาลูกอยู่หม่อง ผมก็เลยว่ามันสิเป็นเลขนี่บ่ผมยังว่า
บ่ได้หนูต้องเฮ็ดจังไดเฮ็ดคือจังตอน
ตอนปูเพิ่น ตอนปูเพิ่นเข่าแม่เออ มาลูบอยู่นี่เลยน้องแต้ว
รูปแล้วก็ตบ
งงเพิ่นงง ประมาณนี้
รูปแล้วก็ตบสามครั้ง
บ่ฮู้โต
ครั้งรูปแล้วก็ตบ
เออนั่นแหละเออมันรูปอยู่นี่เออแม่นแม่นน้องแต้ว
ลูก จังซี่บ่ ออกออกออกจังซี่
ออกแม่นตอนนั้น ตบไปคักเลยเปิ้งเปิ้งเปิ้งไปสามเทื่อ
ตบแรงอยู่
ตบแหงอยู่
บัดนี้หนูสิเฮ็ดจังไดบัด
อ่ะจังสี่ละพอเลยล่ะ
ได้แล้วบ่นี่
ไหนเลย
เอาคือจะมาได้แต่ว่า
คือไง
โอ้
จำบ่ได้จำบ่ได้บ่น้องแต้ว
ตอนปู่
ตอนเขาก็คือ
เข้าร่างเนาะอยู่ๆน้องแต้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มาทุบตรงนี้นะฮะทุบที่หลักกิโลตรงนี้นะทุบแรงทุบอย่างแรงเลยแต่ว่าภาพจับไม่ได้นะตอนนั้น
ไปซื้อเอาไปซื้อเอาว่าซั่น มันรูปบ่นี่ ให้สูไปซื้อเอาให้สูไปซื้อเอาเพิ่นว่า
นะ
2079นี่ครั้งแรก
2079นะครับที่ลุกขึ้นมาตบเนาะ
แม่นว่าให้ไปซื้อเอาให้พวกสูไปซื้อเอา
โอ้
แล้วก็บอกว่า
ตัวนี้ มันก็อยู่ในน้องแต้วบอก
ไปซื้อเอานะฮะ
ตัวนี้เนาะ
หนูบอกอีหยังว่า77 88 78 กับ57เอ้ยกับ0
78
057
มันก็ลงแต้มหนึ่ง เนาะ
เอากะเสียออกไอออกเนาะปู่นี่ล่ะบ่ตัวใดกับตัวหนึงค่อยแตกสามตัวตรง
ครับ
แม่นจ้ะในหลักกิโลเฮานี่แหละนี่ให้เพิ่นได้มาสร้างชื่อเสียงอีกเที่ยหนึงให้เพิ่นจับเอาอันนี้เอา
ครับ ครับ
แต่ลางคนที่เพิ่นอันเห็นอันนี้อีหลีเนาะสมมุติว่าเนาะผู้เพิ่นที่ว่าเห็นตอนที่ว่าน้องแต้วมาตบเนาะอันนี้คือแต้วบ่รู้อีหลีแต้วบ่รู้เรื่องดอกตัวนี้
แม่น
แต้วก็ปล่อยตามที่ว่าความฝันของแต้วเนาะค่ะอย่างที่ว่าเพิ่นมาตบอัน
ได้ได้
หลักกิโลตัวนี้เนาะค่ะแต้วก็บ่ฮู้เนาะค่ะ
ครับ
ก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเพื่อเพิ่นสิ ให้ ก็บ่ฮู้เนาะค่ะจังได
อืม
เพราะว่าเลขแต้วปล่อยไป เพิ่นมาให้แต้วน่ะคือ78
อืม
057แล้วก็78เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็ตอนที่แต้วอันเฮ็ดหยังล่ะไหว้เนาะค่ะอันนี้คือน้องแต้วบ่ฮู้โตเนาะค่ะเพิ่นก็มาเพิ่นว่าเพิ่นมาตบอยู่นี่เนาะค่ะ
อืม อืม อืม
ก็จะอาจจะแต้มหนึงเนาะค่ะ78 79เลขบ่ไกลกันเนาะค่ะ
อืม
นี่ล่ะก็สิอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
นี่อยู่ในนี่ล่ะค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะอย่าว่าหลายตัวเด้อ เป็นแนวทางให้เลือกค่ะอย่าว่าโอ้ไปคือได้หลายตัวแท้คือจังซั่นจังซี่เนาะค่ะถ้า FC ว่าหลายตัวก็ถ้ารอเบิ่งวันที่30เน้นๆให้แล้วก็โค้งสุดท้ายให้ก็คือวันที่30วัน
อืม
ประมาณช่วงบ่าย3เป็นต้นไปเนาะค่ะ
อืม
จ้าก็เชิญชวนเนาะค่ะ FC เนาะค่ะหรือว่าสายบุญเนาะค่ะ ที่ว่าอยู่แถวๆศาลตาจันตาเซของเฮาอยู่ศรีขออยู่สุรินทร์หรือว่า
อืม
ทางไกลเนาะค่ะอยากมาชมบุญบารมีอยากมาขอพรเนาะค่ะก็เชิญชวนเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นอาจารย์
อ่ะบอลครับครับเลย
ได้ก็แล้วแต่เนาะค่ะทุกๆอาจารย์เนาะค่ะให้มาร่วมพิธีนำกันเนาะค่ะได้มาขอโชคขอลาภนำกันเนาะค่ะ
อืม
ให้มาเปิดบุญให้มาร่วมพลังกันเนาะค่ะให้มาสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะให้เพิ่นได้กลับมามีชื่อเสียงอีกเที่ยวหนึงเนาะค่ะเพราะว่า ศาลตาจันตาเซ่ของเฮานี่เพิ่นก็เคยสร้างชื่อเสียงมาแล้วเนาะค่ะให้ FC หลายๆท่านเนาะค่ะเพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินแม่นบ่ล่ะค่ะ ก็อย่าถิ่มเพิ่นค่ะก็อย่าลืมเพิ่นเนาะค่ะ
ครับครับมาสั่ง
ค่ะเชิญชวนเนาะค่ะให้มาเป็นสะพานบุญนำกันค่ะ
คนหัวขอก
ค่ะก็มีซ้ำนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวพ้อกันเนาะค่ะ วันที่ 30โค้งสุดท้ายคือประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปค่ะ
อยู่นั่นวันที่30แต่วงกลมตัวสีแดงๆเลยบ่
เอาตัวแดงๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ไปบอกว่าตาจารย์ตาเซ่ยักเทียหนึ่งก่อนว่าเพิ่นสิไปหาหนูแบบลักษณะแบบใดเพิ่นสิให้หนูนี่ไปให้วงกลมแบบใดถ้าเพิ่นอยากให้มีชื่อมีเสียงเพิ่นก็ต้องไปหาหนูแม่นบ่ล่ะหรือว่า เพิ่นอาจจะ จังFC เนาะค่ะหรือว่านี่เพิ่นสิมาเนาะค่ะก็เชิญชวนเนาะค่ะ ทุกคนบ่ว่าแตาหนองแต้วบ่ว่าแตาแม่ล่างบ่ว่าแตาสายบุญทุกท่านเนาะค่ะที่มาอยู่นี่ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาเนาะค่ะ ตัวเลขแต้วอาจจะเข้าหรือบ่เข้าคือเฮาบ่สามารถบอกได้เนาะค่ะท่านจะเดินทางมาแต่ไกลมาขอพรเพิ่นท่านอาจจะกลับไปถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้หรือเพิ่นนำไปบอกสามโตวก็ได้แม่นบ่ค่ะเพราะว่าถ้าเพิ่นอยากสร้างแม่นบ่ล่ะค่ะจ้าเชิญชวนค่ะมาร่วมทำบุญนำกันหรือว่ามาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันค่ะค่ะมิสามีล่ะค่ะ
ขอบคุณครับน้องแต้วขอบคุณครับ
พี่น้อง เดี๋ยว
ยังไม่ได้ตอนทุบเหรอ
ใช่ พ่ออีกทีนึง
ยังไงทุบแล้ว
ครับสู้ซื้อเอานะ
นี่คือ พี่ปองปองเพิ่งทำสาธิตให้ดูเนาะตอนที่น้องแต้วลุกขึ้นมาแล้วก็เดินมาทุบนะครับ แต่เสียดายภาพช็อตนั้นไม่มีใครจับได้เลยนะทุกคน อันนี้คือเป็นภาพที่จำลองขึ้นมาให้ดูเมื่อกี้เนาะ ว่าน้องแต้วเองก็จำไม่ได้ในตอนนั้นนะครับผม อ่ะยังไงก็โปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับในการรับชมเนาะ อ่ะสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคลาภนะครับผม สวัสดีครับ